กราบสวัสดีครับ Ben Chanapai ผมจะเริ่มวิดีโอนี้ด้วยคลิปการเล่นอกที่ผมไปเล่นมาเมื่อ 2 วันก่อน แล้วผมก็จะคอยอธิบายแต่ละท่าว่าผมโฟกัสยังไง แล้วก็ใช้ฟอร์มที่ถูกต้องยังไงนะครับ ท่าแรก bench press การ set up สำคัญมาก สังเกตในคลิปเมื่อกี้ผมกำลังเอาสะบักหลังเนี่ยแปะเข้าไปบนเบาะ แล้วก็ทำให้ไหล่ตกไปข้างหลัง มันควรมีจุด 3 จุดที่ติดอยู่กับเบาะ ก็คือหัว หลังบน แล้วก็ก้น หลังล่างไม่ควรติดเบาะ และขาก็ควรปักอยู่บนพื้น เวลาผมพูดว่าขาปักบนพื้นเนี่ย ผมไม่ได้หมายถึงแบบดันแรงๆหรืออะไรนะ ผมแค่หมายถึงให้มันดันได้นิดนึงให้ร่างกายเราสามารถเกร็งได้ และอีกอย่างก็ควรเกร็งก้น บีบก้น มันจะทำให้ลำตัวเราแน่น และอีกอย่างที่ผมเพิ่งเรียนรู้มาเร็วๆนี้ก็คือการจับ grip เราควรจับ grip เหมือนเรากำลังต่อยเพดานขึ้นไปข้างบนแบบตรงๆอ่ะ ไม่ให้ข้อมือมันหักกลับมาข้างหลัง ถ้าเพื่อนๆรู้สึกปวดข้อมือก็ลองจับบาร์ต่ำลงมานิดนึง แทนที่บาร์จะอยู่กลางมือก็ให้มันอยู่ต่ำลงมานิดนึงบนมือ มันจะได้ไม่ทำให้ข้อมือหักไปข้างหลัง ท่าที่2ผมก็เล่นเป็น incline dumbbell อกบน แล้วท่าที่3ก็เป็น fly ใช้เครื่อง fly ตรงนี้ผมก็เน้นอกบนเหมือนกัน ผมเลยปรับเก้าอี้ให้มันลงมาต่ำที่สุด ตรงนี้ผมก็ โฟกัสเรื่องการยืดแล้วก็การบีบ สังเกตผมจะปล่อยแขนกลับมาจนรู้สึกว่าอกยืด แล้วก็เล่นไปแล้วก็บีบ ลำตัวจะนิ่งตลอดเวลาไม่เคลื่อนไปไหน ท่าที่4เป็น tricep แบบใช้เชือก ตรงนี้มันอาจจะมองไม่ชัด แต่ว่าลำตัวผมจะเป็นธรรมชาติ คอจะไม่เกร็ง ไม่มองขึ้น ไม่มองลง แค่ทำให้มันเป็นเส้นตามธรรมชาติ ศอกจะอยู่ที่เดิมตลอดไม่เคลื่อนไปไหน แล้วเวลาลงผมก็จะบีบค้างไว้1วิ ให้มันรู้สึก contract กล้ามเนื้อได้เต็มที่ และไอ้เรื่องเอียงลำตัวเนี่ย เราจะเอียงลำตัวหรือว่าอยู่ตรงหรือว่าทำยังไงก็ได้ แค่ขอให้เราใช้แขนเล่นอย่างเดียวไม่ได้ใช้แรงเหวี่ยง tricep เมื่อกี้ผมตัดสินใจเล่นท่าเดียว ก็เลยเล่น6เซตไปเลย แล้วก็มาปิดท้ายด้วยท้อง ผมก็เล่นท่านี้ท่าเดียว เป็น hanging leg raise เล่นไป3เซต เซตละ10 rep โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ Korean Garden อาหารก็มาถึงละ อันนี้เป็นปลาหมึกจานร้อน แล้วก็มีเนื้อบุโกกิ มากินกับพอลลี่ กินข้าวเสร็จละ เป็นไงอร่อยวะ
อ่าอร่อยดีค่ะ
โอ้พูดซะเรียบร้อยเลย เออ เดี๋ยวจะเดินไปร้านรองเท้าต่อ เป็นร้านรองเท้าอยู่ในเมืองออสตัน ก็คือเมืองที่อยู่ใกล้ๆบอสตันเนี่ยแหละ เดี๋ยวไปดูว่าเขามีอะไรขาย
เอาไม่พูดอะไรเหรอ
ร้านปิดละ มาช้าไปนิดนึง ตอนนี้จะ2 ทุ่มละ ผมกำลังเดินไปชอ เดี๋ยวต้องไปซื้อของนิดหน่อย ต้องไปซื้อผงซักฟอก ผมต้องซักผ้าวันนี้ ถ้าผมไม่ซักวันนี้ ผมไม่มีอะไรใส่ละ โอเค เดี๋ยวไปซื้อผงซักฟอกที่ชอ วันนี้ผมเล่นหลังกับไบเซปไปตั้งแต่เช้าแล้ว พรุ่งนี้ต้องเล่นขา แล้วเดี๋ยวผมจะทำ Squat Challenge Squat Challenge เป็น Challenge สนุกๆที่รุ่นน้องผมคนนึงชวนทำ เดี๋ยวผมก็จะอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Challenge นี้ในคลิปวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวตอนนี้ซักผ้าก่อน เขาบอกให้ลองใช้น้ำเย็นดู เขาบอกว่า 90% ของพลังงานที่ใช้ตอนซักผ้า มาจากการทำน้ำอุ่น โอเค เดี๋ยวเราก็จะมา ใช้น้ำเย็น ลองดู ลองดู เช้านี้ทำแพนเค้กดีกว่า อันนี้คือ pancake mix ที่ผมใช้ มันเป็นสูตรโปรตีนสูง โปรตีน 14 กรัมต่อ 1 หน่วยบริโภค ผมก็จะกิน 2 หน่วยบริโภค แล้วก็ใส่ไข่ขาว 2 หน่วย นมอีกนิดนึงให้มันเป็นแพนเค้กได้ นี่คือการทำเขมนิดนะฮะ เมื่อวานผมลองทำแบบไม่ใช้ตะหลิวดูแม่งเละเลย วันนี้เราก็ต้องใช้ตะหลิวกลับ เฮ้ย เรียบร้อย ก็เละอยู่ดีอะ เนยถั่ว 1 หน่วยบริโภค แล้วก็น้ำเชื่อมเป็น light syrup 1 หน่วยบริโภค แพนเค้กอันนี้ 700 แคลนะ ถ้าผมจำไม่ผิด วันนี้หิมะตกหนักมาก เดี๋ยววันนี้ผมจะไปเล่นขา แล้วก็จะไปทำ Squat Challenge ด้วย Squat Challenge เป็น Challenge สนุกๆ ที่รุ่นน้องผมชวนทำ ถ้าเพื่อนๆติดตามผมในเฟซก็จะเห็นเมื่อวานผมโพสต์เกี่ยวกับ Challenge นี้นะครับ กฎของ Challenge ก็คือต้อง squat น้ำหนักตัวเอง ใครได้ rep เยอะสุดเนี่ยก็จะได้รับหูฟัง มันเป็น Challenge สนุกๆครับ ถ้าเพื่อนๆอยากเข้าร่วมก็สามารถเข้าร่วมได้ถึงวันที่ 9 เขาจะปิดรับวันที่ 9 ตอนเที่ยงคืน ก็เพื่อนๆก็มีเวลาอีก 2 วัน นับหลังจากที่ผมปล่อยคลิปนี้ไป ก็ขอโทษที่บอกช้านะครับ ผมลืมไปว่าผมจะลงคลิปนี้วันที่ 8 เวลาไทย ก็ถ้าสนใจก็เข้าร่วมได้ ผมจะลิงก์รายละเอียดไว้ใน description ข้างล่าง ผมไม่แน่ใจว่าจะกินอันนี้เสร็จแล้วไปเลย หรือว่าจะรอเย็นๆก่อนค่อยไป เดี๋ยวไปดูกันครับ ว่าผมจะสควอตน้ำหนักตัวเองได้ทั้งหมดกี่ rep และอันเนี้ยผมรู้ว่าที่ไทยมันไม่มี แต่เพื่อนๆก็สามารถทำด้วยวิธีการใช้กล้วย ใช้ไข่ขาวอะไรอย่างเงี้ยใส่เข้าไปทำแพนเค้กได้นะครับ ผมเดาไม่ออกเลยว่าจะสควอตน้ำหนักตัวได้กี่ rep ผมว่ายังต่ำก็น่าจะ 20 rep กลยุทธ์ของการสควอตให้ได้เยอะๆเนี่ยมันต้องทำเร็วๆ ต้องก็ยังขึ้นสุดแล้วก็ลงสุดเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าทำให้มันเร็วขึ้น มันก็จะได้จำนวนครั้งเยอะกว่า คลิปแรกตรงนี้ก็เป็นคลิปที่ผมส่งเข้า BKK Barbell Challenge เดี๋ยวผมก็จะให้เพื่อนๆดูคลิปสดก่อน สรุปก็เล่นได้ทั้งหมด 30 rep ผมว่าผมน่าจะเล่นต่อได้อีกสัก 2-3 rep นะ แต่ว่าผมก็คงเดินออกจากที่นั่นไม่ได้อะ <laughs> ก็ 30 rep ผมว่ามันโอเคนะ ไม่ดีมากแล้วก็ไม่แย่มากสำหรับแรงของผม ท่าต่อไปเป็น leg press ท่านี้ถ้าเราวางเท้าสูงขึ้น มันจะยิ่งเน้น hamstring ถ้าเราวางเท้าต่ำลงมา มันก็จะยิ่งเน้นต้นขา วันนี้ผมก็วางต่ำลงมานิดนึง เน้นต้นขาเพิ่มขึ้นนิดนึง ท่าที่ 3 hamstring curl อันนี้ผมเล่นเป็นท่าที่ 3 เพราะว่า 2 ท่าแรกมันเน้นต้นขาเยอะแล้ว คราวนี้เปลี่ยนมาบ้างมาเน้น hamstring บ้าง ทิปของอันนี้ก็คือนึกในหัวว่าแบบ จะเอาส้นเท้ามาติดก้นให้ได้ แล้วตอนขาลงเนี่ยจะเอียงตัวมาข้างหน้านิดนึงก็ได้ แต่ว่าผมไม่ได้ทำในคลิปนี้ ต่อมา leg extension ท่านี้ให้เอาปลายนิ้วเท้าชี้ไปข้างบน แล้วผมก็เล่น ใช้น้ำหนักไม่หนักมาก เน้นจำนวนมากกว่า และสุดท้ายก็เล่นน่อง 3 เซต คลิปนี้ผมก็จะเอาไว้ประมาณนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับดูจนจบ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Really good. But like, I mean, obviously there's